ทหารเหมือนกับเขา จึงสอนให้เจ้าประยงครับลำดาบ เพื่อฝึกพื้นฐานของการเป็นนักสู้ไว้ก่อน เจ้าประยงก็ไม่อยากทำหรอก ลอยหน้าลอยตาทำอย่างนั้นเลยรำคาญพ่อบน พอเจ้าประยงก็ซ้ายมั่งขวามั่งทำหน้าก็เบื่อไป เห็นเจ้าหนุ่มหลวงราชเสนาทำประยงก็ทำไปงั้นแหละไม่อยากทำครับ แต่แต่เจ้าประยงพอลำไปลำมาเอ๊ะจังหวะสนุกสนุกแบบนี้อ๋อเคยลำนี่เคยลำนี่ลำวงเลยหน้า แห่หน้ากระชอบอะไรหลวงราชนาก็เคลิ้มไปด้วย
กูละเหนื่อยใจกับมึงจริงๆไอ้ยศ แหมลำแต่เชียว
ทีบตั้งไรคนนะไม่ใช่จักรยาน
นี่มึงคิดว่าทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ให้ลำก็ลำแล้วจะเอาไง
พ่อมึงบวชหรือไงลำแต่เชียว
ไม่เอาวะเอาเลยอยากทำอะไรทำเลยทำอะไรก็ไม่ถูกใจจะไปนอนละ
นี่มึงจะไม่มึงจะไม่ฝึกซ้อมกับพ่อใช่ไหม
ไม่ฝึกก็
วันนี้มึงลองดีกับกูใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ไม่ฝึกข้าจะไปนอน
มึงจะนอนใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ ถ้าวันนี้มึงนอนมึงกับกูเห็นดีกันแน่โยง
ทำไม
ถ้ามึงไม่จับดาบซ้อมเพลงดาบเพลงทวนเข้าไปเป็นทหารกับพ่อในเมืองกูจะเคี่ยนมึงในหลังลายเลย
มาที่ข้ากระโตเลยจะมาตีได้ยังไงแกลองเข้ามาแกจะมาตีใช่ไหม
โอ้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 ไอ้ยองเดี๋ยวนี้มึงปีกกล้าขาแข็งนี่มึงจะสู้พ่อเหรอ
ฮะ จะสู้อะไรจะวิ่ง
จะวิ่งไอ้ชุบ
ไม่พ่อยา
จะหนีไปไหน
ช่วยด้วย
หลวงราชนาไม่พอใจเจ้ายงจึงตีเจ้ายง
จะหนีไปไหน
แต่เจ้ายงก็กันกินหมาวิ่งหนีครับ หลวงราชนาก็พยายามทำทุกอย่างอยากให้ลูกนี้ได้